กลับมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ สถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดกว้าง และก็ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันปลูกหญ้าแฝก ปล่อยปลาตามโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบครับ ที่บริเวณหนองแปนบ้านโคกกลางตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนายอนุสรณ์จันทนโรจน์รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยได้กล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวถวายพระพรชัยมงคลโดยมีหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านตำบลและก็อำเภอนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานจำนวนมาก นางปราณีศรีหบันผู้อำนวยการส่วนวิชาการเพื่อการพัฒนาที่ดินสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 บอกว่าทางสำนักงานพัฒนาที่ดินได้สนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนสถานที่ราชการปลูกหญ้าแฝกตลอดตามพื้นที่สาธารณะ ที่หนองน้ำและพื้นที่เสี่ยงต่อการชะล้างพังทลายของหน้าดินตลอดทั้งปีโดยในงานนี้ได้มีกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกไปแล้วกว่า 400,000 กล้าเพื่อให้เกษตรกรได้มีส่วนร่วมตระหนักและเห็นคุณค่าของหญ้าแฝกและสามารถนำหญ้าแฝกไปใช้ประโยชน์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพโอกาสนี้ยังได้ปลูกต้นยางนาและก็ปล่อยปลาลงในแหล่งน้ำสาธารณะในตำบลกุดกว้างอีกด้วยครับ
แต่จำได้แต่ถ้าทำจริงนะ เผยแพร่ความรู้
พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของปัญหาการแพร่ระบาด